อุ้ย นี่ โดนแล้วฮะ โดนแล้วฮะ โดนแล้วครับผมนี่ โดนแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห หนูแผงใหญ่ครับ หนูแผงใหญ่ หนูแผงใหญ่ครับผม อ้วนตุ๊บไปเลยครับ โอ้ย สุดยอด สุดยอด สวัสดีครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม เบียร์คนเมืองนกนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ มาใส่กับดักหนูด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีเหยื่อ เดี๋ยวผมจะใช้แค่กับอันนี้นะ ไม่รู้เขาเรียกกับอะไร กับเหล็กหรือกับอะไรเนี่ย สองอัน แล้วก็กับกรงอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวมาดูกันว่า ผลงานจะเป็นยังไง แต่ผมจะใช้แค่สองกรงนี้นะ แค่สองหมายแค่นั้นเอง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไม่ได้ และเหยื่อผมจะใช้เป็นเหยื่อ ปลาหมึก ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่างนะ จะเป็นเหยื่อดูว่าหนูจะติดกับดักเราหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปชมกันครับผม ไป มาเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูหมายที่เรามาดูกันไว้ว่า หมายจะเป็นยังไง ผมมาดูไปแล้วว่ามันจะมี น่าจะมีตัวอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองไปดักดูว่ามันจะได้เปล่า นี่ฮะ รกๆ อาจจะรกหน่อยครับ รกมาก อุ๊ย โอ้ย เดี๋ยวไปดูกันครับพี่น้อง อาจจะรกหน่อยนะ นี่ นะครับพี่น้อง ตามมาครับ เดินรก ก็เดินลงข้างล่าง รกหน่อยพี่น้อง เดินทางขึ้นทางนี้ มาครับผม ตามมาเลยครับ นี่ ถึงหมายแล้วนะ ที่ผมมาดูแล้วมันมีอยู่ มันจะมีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมเห็นแล้วมันน่าจะมีรู มันมีรูแล้ว เดี๋ยวผมมาดูกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย นี่ก็ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องมาก่อน นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่เหยื่อกันก่อนเลย ก่อนที่จะมืด ที่เกี่ยวใส่เหยื่อครับ ง้างที่นี้ขึ้นมาแล้วเราจะเอาปลาหมึกที่เรา มาเนี่ยใส่ไปเลยครับไอ้ปลาหมึกที่เราย่างอะ ย่างหอมๆเลย ใส่เหยื่อไว้ก่อนนี้อันนี้สำเร็จแล้วครับผม เนี่ย แค่นี้เอง เดี๋ยวส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราจะง้างตรงนี้ขึ้นมา ง้างกรงตัวนี้ขึ้นมา อาจจะบุกจะบี้หน่อย แต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับ พับขึ้นมางี้นะฮะ ก็เอาเหล็กตัวนี้นะครับตรงนี้ แล้วเหยื่อจะใส่ข้างในนะครับ แต่ผมจะใส่เหยื่อไว้ก่อน นี่ เราจะดักแล้วก็เกี่ยวเหล็กตัวนี้เข้าไป นี่ครับ เกี่ยววินมินไม่ต้องไปเกี่ยวนั่นนะฮะนี่คือเสร็จสมบูรณ์แล้วครับผม เนี่ย เดี๋ยวเรามาดักกันเลย ผมมาดูก่อนว่าตรงไหนดี มาครับผม มาครับ อีกคันนึง <coughs> มันจะมีรูอยู่นี่น้อง นี่เลย ค่อนข้างที่จะรก นี่ครับ นี่ ใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลยครับนี่ รูมัน ขุยยังใหม่เลยครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะวางไว้ตรงนี้ เนี่ยแต่ว่ามันจะออกมากินนะ แล้วผมก็จะผูก เชือกฮะเชือกก็จะติดกับของเราอยู่กันมันแบบ เวลามันติดแล้วมันจะพาเข้ารูอะไรเงี้ย อยากนะ นี่ เราจะใช้เนี่ย เชือก พันกับ กิ่งไม้ไว้ครับ เพื่อป้องกันมันหนี กันมันแบบกลับเราจะหาย นี่ครับผม ใส่แค่นี้ก็พอ นี่ วางไว้หมิ่นนะครับผม ฮะเป็นอันเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะหมายนี้ กับ หมาย นี้ อันไหนจะได้รู้กัน นี่ครับผมนี่ โอเค เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับผม ไปผม ลกนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวเราจะมาเลาะกัน อีกทีหนึ่ง นี่ เดี๋ยวขึ้นฝั่งนี้ เป็นร่องน้ำครับพี่น้องร่องน้ำลึกเลยที่ผมยืนอยู่ เดี๋ยวผมจะขึ้นฝั่งนี้ เอาละ อุ้ย เดี๋ยวมาชมผลงานกันอีกทีครับผม มาครับผมเดี๋ยวเราไปทำการดักที่เราดักไปแล้ว ทำการเลาะหนูกันครับ เราไปเลาะผลงานเราก่อน โอ้ค่อนข้างที่จะรกเลยครับ ป่าค่อนข้างที่จะรก มาดูผลงานครับผมว่าจะเป็นยังไง ค่อนข้างที่จะรกเลยพี่น้อง มาลุ้นกันครับ มาดูกันครับ เป็นไง กรงที่เราใส่ไว้ยังนิ่งเงียบอยู่หรือเปล่า เงียบอยู่ฮะ ยังเงียบอยู่ฮะ ยังเงียบอยู่ครับผม ยังไม่ติดครับ เดี๋ยวเรามาดูทีตอนเช้าว่าจะเป็นยังไงครับผม มาครับผมจากที่เรา ดักกันไว้เมื่อคืนเรามาเลาะรอบแรกแล้วมันยังไม่กินนะฮะเดี๋ยวเรามา ดูตอนเช้ากันว่ามันจะกินไหมจะติดเลย เดี๋ยวดักกันไว้เมื่อคืนนะฮะมาลุ้นกันครับผม หรือหมายแรกก่อนฮะ หมายแรก หมายแรก หมายแรกไม่กินนะฮะ อันนี้ไม่ติดครับ อันนี้ไม่กิน ไม่ติด ก็แกะเชือกก่อน เหยื่อยังอยู่เลยครับผม ไม่กิน ไม่กินเลยครับ หมายแรกนะเอาลงไว้สองหมายนะครับผมสองกับสองคันเดี๋ยวมาอันที่สองกัน ยังไง อุ้ยนี่ โดนแล้วฮะ โดนแล้วฮะ โดนแล้วครับผมนี่ โดนแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับโอ้โหหนูแผงใหญ่ครับ หนูแผงใหญ่ หนูแผงใหญ่ครับผม อ้วนตุ๊บไปเลยครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด เอาละมันหมานครับผม สุดยอดเลยลงมาสองหมายฮะติดหมายหนึ่งนี่ครับ มานะครับผมเอาละเราได้ ถือว่าโอเคเลยครับตัวใหญ่หนูแผงนะของแท้นะครับนี่โอ้โหขนยาวเฉยนะครับนี่ใหญ่ครับ เอาไป